เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่วยพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อนะครับคันนี้ Toyota ครับ Vios ปี ศูนย์สาม กับราคาเบาๆ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เล่มครบนะครับภาษีเต็มเครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น รถก็ยังสวยครับบอดี้สวยสีสันงามๆเลยแม็กดียางดอกหนา สวยๆถูกๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้อยู่ฉะเชิงเทราท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีก็ต้องไปดูกันก่อน สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ไม่มีรูปภายในก็ต้องขออภัยด้วยครับสามารถติดต่อ ขอรูปเพิ่มขอข้อมูลเพิ่มจากเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลย ไปโดยรวมแล้วก็คุ้มๆเครื่องดีเกียร์ดีครับภาษีเต็มเล่มครบแอร์เย็นเพลงเพราะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ